วันจันทร์ที่ สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด อุบลราชธานี โดยนางสาวภิรมย์ศรีบุญทน ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด นำข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ จัดกิจกรรม ห้า ส คือ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย ซึ่งเป็นกิจกรรมพื้นฐานสำคัญที่นำมาใช้พัฒนาประสิทธิภาพของผู้ปฏิบัติงาน ส่งเสริมและสร้างความสัมพันธ์อันดีในหมู่คณะ ให้มีการปฏิบัติงานร่วมกันอย่างราบรื่น ก่อให้เกิดบรรยากาศที่ดีในการปฏิบัติงาน อีกทั้งยังเป็นการจัดระบบระเบียบ ทำให้ค้นหาเอกสารและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ซึ่งส่งผลให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้คือ หนึ่ง เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินกิจกรรม ห้า ส และทำงานได้สะดวกรวดเร็ว เป็นระบบ มีวินัยในการปฏิบัติงาน และการดำเนินชีวิตประจำวัน สอง เพื่อให้มีการจัดระบบระเบียบของสถานที่ จัดเอกสาร วัสดุอุปกรณ์ ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมปฏิบัติงานในทันที สาม เพื่อให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย ซึ่งส่งผลให้สุขภาพกายและสุขภาพจิตดี สี่ เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงาน คุณภาพชีวิตของเจ้าหน้าที่ และเสริมสร้างให้มีการทำงานเป็นทีม ห้า เพื่อให้หน่วยงานมีภาพลักษณ์ที่ดี และเป็นพื้นฐานในการพัฒนาปรับปรุงมาตรฐานไปสู่ระบบคุณภาพ โดยมีนางสาวอนุรักษ์ผาวันดี ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป เป็นผู้จัดระเบียบการดำเนินกิจกรรม ตลอดจนอำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรในสังกัด ในการดำเนินกิจกรรมให้เกิดผลสัมฤทธิ์ และบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กำหนด